สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้จะพามาแซ่บ มาแซ่บนำกันคือเก่าเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามีรายการอะไรมั่ง เดี๋ยวขอแนะนำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งปึ๊บ กินข้าวแลงครับ กินข้าวแลง หลายอย่าง มีหยังวะ
กุ้งมังกร
ว่าได้แต่หัวกุ้ง ไปตกบ่อหลังบ้าน
บอ ขอบคุณพี่ขวัญที่ว่าเพื่อน
วันนี้เพื่อน เพื่อน เพื่อนเลิฟ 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 เพื่อนไปเที่ยว เพื่อนซื้อมาฝาก
นี่ค่ะ
กับอันนี้ โอ้โห ลาบเหนียวเด้อ สูตร
ปลาดุก
สูตรหยังวะ สูตรผู้ไทยเนาะ สูตร
แล้วแต่เดี๋ยวเผ็ด
สูตรทั้งไอ้เหนือ ทั้งอันนี้นะ มันจะเป็นลาบเหนียว แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดเด้อ อันนี้เขาสิมากินกับกุ้ง กับกุ้งมังกรเนาะ
อันนี้ยกให้อ้ายเด้อเนี่ย ให้อ้ายกินเลย
เขาบอกว่าให้กินผู้เดียวมันนะครับ
กิน
แซ่บแต่
กินท่านี้
เอาลุย ลุยพี่น้อง
โอ้ย ลุย ลืม อันนี้น้ำซุป
ปลานี่ เออ อันนี้ต้มน้ำซุปเด้อพี่น้องเด้อ ต้มน้ำซุป
เด้อบัดนี้
มา มาแซ่บนำกันนะครับเด้อ เริ่มว่าง เริ่มว่างพี่น้อง เริ่มว่างก็เลยได้พอมีโอกาสเฮ็ดคลิป
เขาสิว่าอู้งาน
นะ
เขาสิว่าอู้งาน
มันได้อู้ <laughs> ข่อยแค่เซาเมื่อยเนาะ เออ
มากิน
เอาจัดไปครับ เดี๋ยว โอ้โห ฟาดมันขึ้นแน่นแท้ โอ้โห
เอาเลย
ซีก ซีก แต่ว่าอย่ากัดดอกครับพี่น้อง มันน่าเกลียด บัดใดมันเหนียวครับแท้ อ่ะ ลุยไหม อ่ะ เอาให้เพื่อน มาเด้อครับ บ่าวอิสานบ้านสวน แซ่บ โอ้โห อันนี้เขาเจ้าน็อกน้ำแข็งมาเด้อครับ มันซื้อแบบซื้อมาสดๆเลยนะ ซื้อมาสดๆ ยังบ่ตาย น็อกน้ำแข็งแล้วก็มา เขาเจ้ามาฝาก
ขอบคุณพี่ชายเด้อจ้าที่เอากุ้งมาฝาก
สุดยอดมาก รสน้ำจิ้มรสชาติจัดจ้าน โอ้แซ่บ
อืม
อ่ะ
กินทำไม
เดี๋ยวจิ้มให้หน่อยนึง
ใช่หรอ
ลองดู
เอาไหม
ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่ทุกคอมเมนต์นะครับที่เข้ามากดคอมเมนต์ทักทายนะครับนะ
โอ้ยหวานว่ะ
หวานปะ
หวาน
กุ้งมันสดนะ
เนี่ย ขอบคุณหลายๆเด้อพี่ฝันที่เอาของมาฝาก
ผม ถ้ามีเวลาว่างๆช่วงนี้บ่ว่างพี่น้อง ไม่ได้เข้าไปคอมเมนต์ทักทายผู้ใด เดี๋ยวก็จะผมบอกกับเกี่ยวกับน้องนั่นเยอะ น้องนัท <laughs> น้องนัท บางทีบ่ว่างบ่ได้เข้าไปคอมเมนต์นะครับเนาะ บางทีก็ อยากการอยากงาน แต่กลับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเช่นกันครับ มื้อนี้เห็นนั่นคลิปนึงเนาะบ้าววันสวนเด้อบ้าววันสวนเบิ่งคลิปนี้เด้อ ข่อยอยากลาบน้ำเจ้าเลยว่ะ <laughs> ข่อยหิวข้าวเลย
ลาบหนึ่ง
ลาบต้มเนาะมันจะมีเจ้าลงอ่ะ
ของเมื่อวานเนี่ย
บ่ว่ามื้อนี้แหละ โอ้ยข่อยเราอยากนำ ถ้าบ้าววันสวนเบิ่งอยู่กะ ขอบคุณเด้อที่เข้ามาทักทายกัน เจ้า ลาบต้มเจ้ามันแซ่บนะข่อยหิวข้าวเลย ก็คอมเมนต์ถ้าผู้ใดอยากคอมเมนต์ทักทายก็คอมเมนต์คุยกันด้านล่างด้วยครับ เพราะว่าดิบก็กินเรื่อยๆอยู่ จิ้มก็ น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่โอ้ยสุดยอด
ตอนนี้มีสาระ
แต่พูดถึงว่ามันบ่มีรถกับเขามาขายมันเลยบ่มีผักเสริม ตามจริงต้องกินผักกินอะไรมันเสริม
กินข้าวเบอร์เลย
โอ้โห นำก่อนเลยครับ
โอ้ยหมดแล้ว
เดี๋ยว เดือนหน้าเอ้ยเดือนหน้าเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปลุยจับปลาตะเพียน ตอนนี้เลี้ยงไว้ประมาณหลายอยู่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปกระโดดน้ำไปว่านแห อิสานบ้านนอกบ้านเฮา
มันเป็นตะลงหรอ
พี่น้องติดตามด้วยครับเด้อไอ้ถ้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นน้ำทุ่งนา แก้ผ้าโซ่ ว่าแม่นแก้ผ้าหมายถึงแก้เสื้อ เดี๋ยวจะพาไปโดดน้ำ จับปลาตะเพียนครับผม เดี๋ยวคอยติดตามเด้อพี่น้องเด้อ อีกประมาณหนาวนะ ไอ้ปลายฝนต้นหนาว ปลายฝนต้นหนาว ต้นหนาว ปลามันน่าจะใหญ่ทันอยู่ เดี๋ยวพาพี่น้องไปกินปลาอย่างริมบ่อเลย สำหรับที่นี่ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเนาะ เจอกันเดือน เดี๋ยวผมขอไล่เดือนไปเด้อ เดือนพฤศจิกา เจอกันท้ายเดือนพฤศจิกา ผมจะพาพี่น้องไปกระโดดน้ำโต้ลมหนาว ที่ป่าข้าวครับผม เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะให้คลิปไปเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะครับ เดี๋ยวผมขอจัดก่อน ขอจัดก่อน ขอกินข้าวก่อนครับ สวัสดีครับ